วันนี้คุณแม่อยู่บ้าน ทำไมไม่ตื่นไปส่งลูกล่ะคะ คุณแม่ วันนี้คอนเทนต์ไม่เกิดเหรอคะ คอนเทนต์ไม่ได้ ไม่เกิดมือ ฉันก็ขอไม่สาระแนไปส่งลูก ก็คือเป็นแบบสตรอเบอรี่ วันนี้ผู้ป่วยหรือเปล่า ก็เลยไม่ไปส่งลูก เมื่อก่อนคนอื่นก็ติดตาม ก็งงว่าทำไมต้องเอาผู้ที่กำลังป่วยไปส่งลูกด้วย อ๋อ ฉันคิดออกแล้ว มันเป็นคอนเทนต์ของนาง อยากให้ FC บ้านด้อมกินหญ้าหวาน บอกว่า เนี่ย ผู้ไปส่งลูกด้วยนะ จะมาเป็นตัวแทนพ่อ ก็คือจะมาเป็นพ่อใหม่ นางก็พยายามยัดเยียดให้ผู้ไปแสดงกิจกรรม ไปสร้างคอนเทนต์กับลูกที่โรงเรียน แต่ก็ดันโดนด่า เพราะว่าผู้เสือกป่วย ผู้ป่วยเสือกเอาไปส่งลูก แต่พอเมื่อวานนางก็อยู่บ้านนะ แต่นางไม่ตื่นไปส่งลูก สงสัยไม่ได้ทำคอนเทนต์กับผู้ไง เลยไม่ไป หลายคนก็เลยบอกว่าเมื่อก่อนฉันติดตามนาง ชอบนางมาก แต่ตั้งแต่มีแมงดาเข้ามาเนี่ย ฉันเกลียดมาก ฉันเลื่อนผ่านแทบไม่ทัน ตกลงที่เขาเรียกแมงดา เขาเคยเกาะผู้หญิงกินมาก่อนหรอ ทำไมทุกคนชอบเรียก ฉันแค่สงสัย คนเก่าทั้งสวยทั้งรวย การศึกษาโคตรดี โปรไฟล์ดีสุดๆ แต่ลิเกเนี่ย มันก็มีนิสัยเดิมๆนั่นแหละ แมงดา คอนเทนต์พ่อแม่ลูก ไม่ห่วงว่าลูกจะติดไข้ ก็คิดไม่ได้นะ คนแบบนี้ รู้ตัวว่าไม่สบาย แมสก็ไม่ใส่ ลูกมีค่าแค่ตอนอยากได้คอนเทนต์เท่านั้นล่ะค่ะ ล่าสุด พาผัวเด็กไปนั่งเครื่องไปทำงาน แต่ตัดภาพไปที่ลูกๆนะให้นั่งรถยนต์ข้ามน้ำข้ามป่าข้ามเขาหลายๆชั่วโมง สภาพ แม่ทุกคนเขามีเวลาทำงานหมดนั่นแหละค่ะ เขายังมีเวลาเจียดไปส่งลูกเลย ถึงไม่ได้ทุกวัน แต่อยู่บ้านก็ควรไปส่งลูก ถึงจะสมกับคำว่า ลูกคือที่หนึ่ง เหมือนที่ปากพูดนะคะ เนี่ย ก็คือมันไม่ได้คอนเทนต์ ก็เลยลุกไม่ไหว หรือว่าเมื่อคืนหนักไปหน่อย เลยลุกไม่ได้ ผัวใหม่ป่วย เลยเฝ้า ส่วนลูกปล่อยไว้ก่อน มีคอนเทนต์ก่อน แล้วค่อยไปถ่าย เวลาลูกมาอยู่กับพ่อ ไม่ทันข้ามคืน โพสต์คิดถึงลูก อะไรขนาดนั้น แต่เวลาลูกอยู่บ้านหลังเดียวกันกับแม่แท้ๆ เห็นหน้าลูก ก็ไม่เห็นจะสนใจ ไม่เห็นจะอยากใส่ใจไปส่งลูกที่โรงเรียนเลย เมื่อวานไม่มีงานก็ไม่เห็นไปรับลูกกลับจากโรงเรียน มัวแต่วุ่นวายอยู่กับผู้ชาย ผัวไม่สบาย แบบนี้แหละ พอมีผัวใหม่แล้ว ขนาดว่างก็ไม่มีเวลาให้ลูกตลอด ต้องแบ่งเวลาไปให้ผัวใหม่ด้วย ไม่มีแรงไปไหนหรอกค่ะ ลูกๆเนี่ยจะเป็นยังไงก็ช่างเถอะ ไม่เห็นตอนเฝ้า ที่โรงพยาบาลละทำยิ่งกว่าลูกตัวเองอีกนะ เนี่ย ถ้าผู้ใหญ่บ้านมีโอกาสเอาลูกไปอยู่ด้วย คงดีกว่านี้มากๆ ลูกจะได้ไม่มาเห็นอะไรที่แม่ทำจะได้ไม่ต้องมาอยู่กับแม่ ที่ปากบอกว่ากล้าลูกแต่การกระทำมันสวนทางแบบนี้ วันไหนคนด่าเยอะๆ ก็จะขยันสร้างคอนเทนต์ ไปส่งลูกที่โรงเรียน ขยันถ่ายรูปลง แต่ถ้าวันไหนไม่มีคนด่า หรือคนด่า จนหนาเฟียสแล้วนางก็จะไม่สนใจ แม้กระทั่งลูกก็ไม่สนใจ แต่เมื่อวานเนี่ย ผู้ใหม่เป็นไข้นางก็เฝ้าผู้ใหม่อยู่ค่ะนางก็เลยไม่ว่าง ลูกไม่ได้สำคัญกับฉันขนาดนั้น แต่เลข4สำคัญกับฉัน เพราะทำให้ฉันมีแรง ตอนยังอยู่กับผัวเก่า ก็ไม่เคยตื่นไปส่งลูก ตอนนี้เหรอ ตื่นไปส่งวันเปิดเทอมวันแรก เอาคอนเทนต์แค่วันเดียวเท่านั้นแหละ สมัยยังไม่เลิกกับผู้ใหญ่บ้าน พากันไปรับลูกเกือบทุกวัน พอได้ผัวใหม่ เขาไม่ได้รักเด็กขนาดนั้น แม่ก็เลยพลอยเป็นไปด้วย คืออยากนอนกอดกันกับผัวใหม่ไงคะ ข้าวใหม่ป่ามัน อะไรก็แบบนี้แหละ เลื่อนไปเจอ FC เขาแคปโพสต์ ขอบคุณพี่ซอ ซื้อกล้องให้น้อง นาริตะ แค่กล้องหลักร้อยก็อวย เออ อวยจริงๆ สร้างภาพ แต่แกะกุ้งให้ลูกกิน เส้นขี้หลังกุ้งก็ไม่แกะออก ก็เอาให้ลูกกินแบบมีขี้กุ้ง สักดินแบบนั้นแหละ คนเป็นแม่มีความคิดแบบนี้ได้ยังไง ก็บอกแล้วไงว่า มีผู้คนใหม่ ต้องขยันทำการบ้าน ใจเย็น ลูกเนี่ยเอาไว้ก่อน ยังไง นางก็คิดว่า ลูกก็อยู่ในกำมือของนาง นางก็ใช้เป็นเครื่องมือได้ตลอดอยู่แล้ว เพราะว่านางบอกว่านางเป็นแม่ นางมีสิทธิ์ในตัวลูก นางจะทำอะไรก็ได้ วันไหนนึกคึกก็หยิบลูกออกมาถ่ายคอนเทนต์กับผู้ใหม่ สร้างความหนักใจให้พ่อของลูก แต่นางหารู้ไหม เขากำลังเก็บหลักฐาน เพื่อพาลูกมาอยู่ด้วย ลูกตัวเองเนี่ย เห็นได้แตกต่างเลยนะ ระหว่างลูกป่วยกับผัวใหม่ป่วย ลูกป่วยหายใจไม่ออกมาเป็นปี แม่ไม่มีว่าจะพาลูกไปรักษา จนลูกไปอยู่กับพ่อ พ่อโพสต์ลูกถึงได้รักษา แต่ผู้ใหม่ป่วยวันเดียวเนี่ย นางพาไปโรงพยาบาลอย่างเร็วเลยนะ ถ้าลิเกติดโควิดขึ้นมาเนี่ย บอกเลยว่าลามไปถึงลูกด้วย หมดคำจะพูดจริงๆ นางเหมือนคนเสียเส้นเข้าไปทุกวัน ดูร้อนรนไปหมด นางไม่นิ่ง นางไม่สงบสุข นางไม่ได้มีความสุข แต่ปากนางชอบพูดว่ามีความสุข สงสารเด็กน้อย ที่ตกเป็นเหยื่ออารมณ์ เอาชนะของคนเป็นแม่ นางอยากเปิดตัวมาก อยากให้ชาวโลกรู้ว่าผัวใหม่ดีเลิศประเสริฐศรี เข้ากับลูกๆได้ เราไม่มีสมบัติ จ้างมันก็ไม่เดี่ยวตามองหรอกนะ ไอ้ผู้คนใหม่น่ะ แต่ฉันว่ามันเร็วเกินไป ที่จริงไม่ควรเอาผู้ชายคนใหม่เข้าบ้านด้วยซ้ำ จะมีผัวใหม่ก็มีไป แต่ไม่ควรพยายามเอาผัว มายุ่งกับเด็ก เขาก็ยังมีพ่อของเขาคอยดูแลส่งเสียอยู่ สิ่งที่นางทำฉันคิดว่ามันไม่สมควร เชื่อเถอะบนโลกใบนี้ กอดยังไงก็ไม่อุ่นเท่ากอดของพ่อและแม่ที่แท้จริง มันรับรู้ได้ ยินดีกับเขาที่มีคนมารักลูกเรา แต่เด็กเขาโตเขารู้ว่าใครรักเขาจริง นางกำลังหาความสุขให้ตัวเอง ส่วนเรื่องลูกนางคงคิดว่าไม่ต้องคิดเยอะ เรื่องเงิน เรื่องอนาคต เพราะพ่อเขาทำไว้ให้ลูกเยอะแล้ว หมดเงินลูกโตก็ดูแลแม่อยู่ดี นางคิดแค่นี้ นางคิดแค่ผลประโยชน์ส่วนตัว นางไม่คิดถึงลูกในอนาคต นี่เหรอ เป็นแม่ภาษาอะไร วันๆสร้างแต่คอนเทนต์ ไม่สนใจลูกจริงๆ